อ๋อโอเคแต่ว่าอันเนี้ย อ๋อเราทำผิดไป กำลังจะออกไปซื้อของค่ะ วันนี้คุณสามีก็อยู่ บ้าน อืม ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน ได้ยินเสียงไหมคะ ค่ะภาพมาละ ตะกี้แบบ มองเห็นชัดไหมคะ ได้ไหมคะ น่าจะสดหน่อยนะ หน้าสดหน่อยค่ะ วันนี้อากาศอยู่ที่32องศาจะแบบ จะไม่ร้อนเหมือนเมื่อวาน อากาศไม่ร้อนเหมือนเมื่อวานนะคะ กำลังจะออกไปซื้อของค่ะแล้ววันนี้ ต้องไปโรงเรียนลูกด้วย ก็เลยรีบๆสักหน่อยนึงวันนี้คุณสามีทำงานอยู่บ้านนะคะ วันนี้คุณสามีทำงานอยู่บ้าน เราก็เลยแบบ เร่งๆสักหน่อยนึง เอ้าทำไมเราเอาอะไรมาเยอะแยะอะไรประมาณนี้ เมื่อวานไปตัด เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิไปตัดแว่นมาแบบนั่นแล้วค่ะ ไปตัดแว่นมา แล้ว เมื่อวานไปรับแว่น ก็จะเป็นแว่นสไตล์นี้นะคะ เอ้าไปไหนแล้วแว่น <laughs> ลืมซ้ายลืมขวาจะเป็นแว่นสไตล์นี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะแว่น แต่ว่าเราขับรถมันจะเบลอไหมแค่นั้นแหละอุ๊ย โอ้โหแต่ขับรถไม่ได้เลย คือว่ามันมัวมาก เพราะว่ามันเป็นแว่นอ่านหนังสือไงคะ เป็นแว่นอ่านหนังสือ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยจ้า เป็นแว่นอ่านหนังสือแล้วทีนี้พอเรา เอามาใช้ขับรถก็ไม่ได้ ตอนแรกก็คิดว่าแบบ เราสามารถใช้ขับ รถได้อะไรเงี้ย มันเป็นแว่นอ่านหนังสือแล้วก็เป็นแว่นที่ว่าดูตัวหนังสือทางไกลค่ะ กำลังไปซื้อของนะคะ เพราะว่าต้องรีบๆหน่อย <chuckles> ต้องไปโรงเรียนลูกอะวันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะเขา แมงดังอะไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยไปพูดคุย กับครูว่าลูกเรา เรียนเทอมนี้เป็นยังไงบ้างเทอมที่ผ่านมาพอเราไปเสร็จเขาก็ปิดเทอมแบบปิดเทอมหน้าร้อนค่ะก็จะปิดยาวเลยนะปิดเป็นเดือนเลยค่ะ โปรแกรมช่วงปิดเทอมเหรอ ก็ ยังไม่ได้คิดโปรแกรมไว้เพราะค่าใช้จ่ายเรามันเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะยังไม่ได้คิดโปรแกรมค่ะว่าเราจะไปที่ไหนยังไงแต่ว่าคุณสามีเขาทำงานนะช่วงวันหยุดเขาทำงาน ก็ คงจะมีเวลาอยู่กับลูกเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกเขาโตแล้วแบบเขาก็จะ อืม ก็ไปกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างอย่างงี้เนาะ ก็คงไปกับเพื่อนเขาแหละแม่ก็ สไตล์แม่บ้านทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเพราะว่าคุณสามีวันนี้คุณสามีเขาทำงานที่บ้านไงเราก็มาเตรียมของเตรียมอะไรให้เขา แล้วเราจะตัดต่อคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากหน่อยเพราะว่าเขาอยู่บ้านเราก็เสียงดังไม่ได้เพราะเขาต้อง อุ๊ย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 ที่ไหนที่ไหน มาที่ไหน อ๋อ รถโรงพยาบาลเราก็ตกใจ ตะกี้รถโรงบาล เพราะว่าเขาถ้าเกิดรถมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ทางเขา ตะกี้ตกใจหน่อยหนึ่ง <chuckles> เป็นอะไรที่ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรแล้วแบบจะตกใจ ตะเกียใส่แว่น มันเป็นแว่นที่เราใช้อ่านตัวหนังสือไงเพราะว่า ถ้ามันเล็กเกินน่ะ ตัวหนังสือเล็กเกินจะมองไม่เห็นตะกี้เอามาลองใส่ดูเพราะว่าใส่กระเป๋าเอามาลองใส่ว่าจะแบบถ้าเกิดเราขับรถจะเป็นไงไม่ได้เลยใช้ในการขับรถไม่ได้มันเป็นแว่นที่ว่าเฉพาะให้เราเอาไว้ดูหนังสือเนาะดูตัวสือเนาะ ก็เลยตะกี้จะปวดตาสักหน่อยหนึ่ง <chuckles> เพราะ เพราะไม่ชินกับการใส่แว่นแล้วเราไม่ใส่แว่นเราก็แค่อ่านเวลาเราจ้องโทรศัพท์เยอะๆหรือว่าดูโทรศัพท์เยอะๆอะสายตามันจะปวดมันจะปวดตาเลยนะจะปวดสายตาแบบมันจะ สายตาเราแบบยังไงอะ เหมือนกับว่า มันจะขึ้นหัวเลยอะพอเราใส่แล้วอะ ตะกี้ใส่แป๊บหนึ่งแค่มาทดลองดูแบบอื้อฮือ มึนตึ๊บเลย <chuckles> ก็เลือกราคาที่ถูกที่สุดค่ะ คือเขาจะมีแบบราคาของเลนส์เขาตั้งไว้แล้วไง แล้วทีนี้ก็จะมีอะไรนะกรอบเหรอเขาเรียกอะไรอะ กรอบแว่นอย่างงี้เหรอ จะเป็นกรอบแว่น แล้วก็ ทรงแว่นราคามันก็จะต่างกันเราใช้ทรงนี้ก็ราคาต่างกันคือเอาราคาถูกสุดเพราะเราแบบไม่ได้ใช้ประจำไง เราแค่เอามา เอาไว้ตอนเราตัดต่อคลิปตอนเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยอือฮึ ก็ไม่ได้ใช้ ใส่เยอะแล้วมันปวดตานะแทนที่แบบว่าเราใส่แว่นแล้วสายตาแบบเราจะโอเคขึ้น ยิ่งแบบพอใส่นานๆแล้วมันจะ ปวด แล้วตาเราจะลายอย่างเงี้ย วันนี้มาซื้อของค่ะต้องซื้อของเข้าบ้าน วันนี้มาซื้อของเข้าบ้านนะคะเพราะว่า อันนั้นมันหมด <chuckles> ของเราหมด ต้องรีบๆเตรียมแล้ววันนี้ไป เขาครูที่โรงเรียนน่ะเขาจะมีอันนั้นให้เราว่า กี่โมง เขาจะเขียนวันให้เราให้เรากำหนดวันไป3วัน2วันหรือ3วันนี่แหละแล้วก็กำหนดเวลาว่าเราว่างช่วงไหนแล้วครูเขาก็จะเอาเพราะว่านักเรียนในห้องมี30กว่าคนไง นักเรียนในห้องมี30คนเขาก็จะเช็กว่า ผู้ปกครองคนนี้ว่างวันนี้ สะดวกเวลานี้อย่างงี้ไงเขาก็จะเขียนไป จะเขียนไป3วันนะคะโอ้3หรือ2จำไม่ได้แต่ก็กำหนดก็คือแล้วครูเขาก็จะ กำหนดมาว่า เราพร้อมไปวันไหนก็จะมีวันนี้ ตอนบ่ายโมง45 นาทีก็คุยไม่นานนะคุยแค่ประมาณ15นาทีค่ะ ประมาณ15นาทีแค่นั้นแหละค่ะอืม อากาศร้อนมาก อากาศร้อนแล้วแบบผมเราก็เลยแบบเป็นกระเซอะกระเซิง <chuckles> ผมเราก็เลยแบบ อืมก็จะใส่แบบเสื้อแบบยาวมาเพราะว่า ตอนที่ช่วงที่ไปอะไรกีฬาลูกอะ ใส่แขนสั้นแล้วทีนี้เราก็ไปทาครีมกันแดดแหละมันก็เอาไม่อยู่แล้วแบบจะเป็น <chuckles> เป็นก้านแบบว่าด่างๆอะตรงนี้ขาวตรงนี้ดำอย่างเงี้ยก็เลยต้องหาคลุมไว้อีกอันหนึ่งตอนนั้นที่ไปกีฬาลูกอะแล้วเราไม่ได้คลุมไงเราก็คิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเพราะเราทาครีมกันแดดแล้วมันไม่มีเสื้อคลุมเราไม่มีแขนยาวคลุมเราไง พอนั้นจะเป็นก้านเลยทีนี้กว่าเราจะขาวได้เราใช้เวลา1ปีแต่ดำดำแค่วันเดียว <chuckles> เราต้องดูแลตัวเองหน่อย ต้องดูแลตัวเองสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มาซื้อของที่ดงกีนะ เพราะดงกีมันต้องไปจอด มันต้องไปจอดรถใต้ เขาเรียกอะไรอะใต้ดินเหรอ จอดรถใต้ดินแล้วทีนี้กลัว ไวอะไรนะกลัวคลื่นไม่ดีก็เลยแบบว่ามาจอดที่เซเว่นก่อนแล้วเราค่อยไปจอดตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปอีกประมาณ10นาที เดี๋ยวอีก10นาทีลงไลฟ์ค่ะก็จะ ไปซื้อของแล้วก็เตรียมพร้อม ทำธุระหลายอย่างเลยวันเนี้ย เพราะว่า ต้องเตรียมอันนั้นด้วยรถเพิ่งต่อทะเบียนแล้วคุณสามีจ่ายเป็นการ์ดไปเราต้องแบบไปกดเงินแล้วเอาเงินไปเข้าของธนาคารอันนั้นน่ะค่ะเพราะว่าเขาต้องหักเงินเราอย่างเงี้ยเพราะต่อทะเบียนรู้สึกว่าครั้งนี้ต่อแบบ ใช้เงินเยอะหน่อยเพราะว่า เราเปลี่ยนล้อด้วยเปลี่ยนล้อรถ เปลี่ยนล้อรถแล้วก็ต่อทะเบียนแล้วก็เช็ค เครื่องเหรอ งวดนี้ใช้เงินเยอะหน่อย เพราะมัน ก็5ปีแล้วเนาะเพราะเราซื้อมาครั้งแรกเนี่ยเราต่อทะเบียนคือ3ปี ครั้งแรกนี่คือ3ปีต่อทะเบียนอันนี้มาพอเราต่อไปครั้งแรกอันนี้ต่อครั้งที่2ซื้อมา5ปีแล้วค่ะ5ปีนี้ ก็จะมีล้อรถเหรอ ลูกอะจะมีลูกที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ มีลูกที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยเราก็อยู่กับแค่ ทำงาน ทำงานกลับมาแล้วลูกก็อยู่เขาก็ทำกินเองอะไรเองเนาะแล้วพอเรามาอยู่กันแบบครอบครัวมันก็เลยเป็น พอมาอยู่ครอบครัวมันก็เลยเป็นแบบว่า เราต้องแบบ งานของเราอะ มันก็เลยเป็นไม่จบไม่สิ้นเป็นงานแม่บ้านเราไม่ได้ทำงานนอกบ้านจริงแต่เราเหนื่อยนะคือมันเป็นงานแบบ งานทำได้ตลอดอะเราต้องทำ ยังไงอะ ถ้าในบ้านมันไม่เรียบร้อยเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปทำงานนอกบ้านอย่างเงี้ยเมื่อก่อนทำงานบริษัทใช่ไหมล่ะเราเหนื่อยมาเราไม่ได้อยู่กับคุณสามีไง เพราะเราอันนี้มาแต่งงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นงาน เพิ่มของเรามันเหนื่อยกว่าเราไปทำงานบริษัทนะอย่างเงี้ยเราเคยอยู่แบบอิสระเราเคยอยู่แบบว่า ไปทำงานกลับมาบ้านพักผ่อนเราแบบไม่ต้องมาทำอะไรไม่ต้องบริการใครแค่ของตัวเองอย่างเงี้ยแต่พอเรามาอยู่แบบครอบครัวเราต้องมาดูแลเขาต้องหลายๆอย่างมันก็เลยเป็นงานไม่จบไม่สิ้น <chuckles> มันก็เหนื่อยหน่อยเราต้องมารับผิดชอบหลายๆอย่างไงแต่ว่าก็โอเคคือเขาคนญี่ปุ่นเนาะเขาก็ทำงานนอกบ้านเราก็ดูแลในบ้านมันก็โอเคมันก็เจ๊าๆกันแต่เราไม่มีงานทำอะมันก็ไม่มีเงินนะ เราต้องส่งเงินกลับบ้านอะเนาะต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้อย่างเงี้ย แล้วอย่างงี้คุณสามีเราทำงานคนเดียวแล้วเราก็มีลูกอ่อน เราจะไปเอาเงิน คุณสามีเราส่งให้พ่อให้แม่เราไปดูแลครอบครัวเรามันก็ไม่ใช่อะเพราะว่า ทุกคนแบบทุกคนต้องเข้าใจเนาะคือว่าการที่เรามีครอบครัว แล้วเราจะเจียนเงิน เพราะว่าคุณสามีเราเขาก็ไม่ได้รวยไงเขาก็ทำงานแบบกินเงินเดือนไงแล้วเราก็จะรู้ว่าเงินเดือนเราเท่าไรเราใช้จ่ายเท่าไรอย่างเงี้ยเราจะเจียนเอาเงิน ของครอบครัวเราไปให้ พ่อแม่เราใช้มันก็ไม่ใช่อะเราต้องหางานทำอะ ถ้าเราจะทำอะไรให้มันมีรายได้ขึ้นมา ทำงานเราจะ บางทีเครียดนะ บางทีเครียดคือว่า เราไม่มีเงินส่งนะอะไรเงี้ยบางทีเราก็ เครื่องสำเครื่องเงินที่เราแบบใช้เครื่องสำอางซื้อเครื่องสำอางเราก็ลดจุดนั้นก็เอาเงินส่งกลับบ้านอย่างงี้ไง เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือน ครอบครัวอื่นเขาคงจะมีเงินเขาแบบดูแลครอบดูแลคนทางเมืองไทยได้อย่างเงี้ยแต่เรามันอีกสไตล์หนึ่งไง มันก็เลยเป็น เราอยากมีเงินเยอะๆนะทำยังไงเราจะมีรายได้เข้ามา คิดนะบางทีเครียด เพราะเราต้องรับผิดชอบทางเมืองไทยอย่างงี้ไง ถ้าเรา บางคนก็แบบว่าทำไมคุณสามีเขาไม่ให้เงินเหรอ เขาให้เงินไหมเหรอเพราะเราไม่ได้ทำงาน อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำงานมันไม่มีรายได้ แล้วคุณสามีเราก็ไม่ใช่คนรวยอืมมันก็เลยแบบเราไม่ได้มีเงินในจุดนั้นไปเจียนไว้ให้แบบ มันไม่มีเงินเหลือที่จะต้องมาแบบ ไป ให้ทางบ้านเราอย่างงี้ไงบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็แบบคิดว่า เราอยู่ต่างประเทศเรามีเงิน บางคนก็คิดนะ ไม่ใช่บางคนหรอกส่วนมากแหละส่วนน้อยที่จะเข้าใจว่า จะอยู่ประเทศไหนก็เหมือนกันถ้าเราดิ้นรนเราก็สามารถรวยได้ แต่คนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่าคนมาอยู่ต่างประเทศจะรวยแต่มันก็ไม่เสมอไปหรอกบางคนรวยก็มีบางคนก็แบบ หาเช้ากินค่ำบางคนก็ทำเพื่อ สวัสดีค่ะ โอไฮโยโกไซมัสคอนนิจิวะเหรอฮาชิเมมาชิเต คอมเมนต์してくれてありがとうございますก็ บางคนก็คิดว่าเรามีเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ครอบครัวเนาะมันต้องสำคัญก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณสามีเขาเป็นคนดูแลเราถ้าเราจะเอาเงินนั้นไป นั่นเราไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วเราแบบ เราบริหารเงินไม่เป็น แล้วเกิดครอบครัวเราแบบ ครอบครัวเรามันอันนั้นน่ะ ถ้าเกิดครอบครัวเรามันแตกไปอะ คนที่แบบจะอยู่กับเราก็คือคุณสามีเราที่เราแบบจะอยู่กับเขาเขาจะดูแลเราได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาโอ๊ยคิดไปหลายอย่าง บางคนก็แบบ ญาติเราเนาะบางทีก็ ขอยืมเงินหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากอยู่เพราะ เราไม่ได้ทำงาน บางคนก็คิดว่าเราขี้เหนียว เราไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวไง เรา คือมันต้องมันเราก็ต้องมีเผื่อไว้มันเรามีอะมีแต่เราก็เผื่อวันที่ว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีล่ะเราไปหายืมใครได้ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเราเองถ้าเกิดวันหนึ่งคุณสามีเราแบบอันนี้เราไม่ได้แช่งเราอาจจะไปก่อนเขาเราก็ไม่รู้เราก็แบบไม่ได้ว่าเขาไม่ได้อะไรไงคือว่าเราต้องเตรียมพร้อมชีวิตของเราไงสมมุติว่าคุณสามีเราแบบอยู่ๆเขาน็อกไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วเขามันก็ไม่มีรายได้นะ ใช่ไหม ทุกคนต้องคิดไงเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้แข็งแรง ไปตลอดชีวิตไงอืม คนเรามันก็ต้องมีอยู่ๆเกิดเราเป็นอะไรไปสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม เราคิดแต่ว่าเรามีมันก็ไม่ใช่เราต้องเผื่อ เราต้องเผื่อ เผื่อว่า ถ้าเกิดวันหนึ่ง ถ้าเกิดวันหนึ่งแบบ ใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเป็นอะไรไป เราต้องมีเงินก้อนนั้นเอาไว้ใช้จ่าย มันก็ต้องคิดเนาะ บางคนคิดแต่ว่าตัวเองจะมี แล้วร่างกายของเราจะต้องแข็งแรง มันร่างกายของเรามันก็เหมือนเครื่องจักรอะ ถ้าเราไม่รู้จักดูแลร่างกายเรา มันก็ ต้องมีวันทรุดโทรมสักวันหนึ่ง สุขภาพเราก็สำคัญนะ ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพเรา แล้วเรื่องครอบครัว ถ้าเราบริหารครอบครัวเราไม่เป็น ถ้าเราแบบ อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ระวังอะ เรื่องเงินเรื่องทองมันก็สามารถ อันนั้นได้ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วที่ญี่ปุ่น ก็เมาท์มอย เดี๋ยวถ้าเกิดลงไลน์ก็จะไปซื้อของค่ะ จะซื้อที่เนี่ยตรง ดงกิ เพราะว่าดงกิเป็นของมันก็ถูกนะ ก็จะซื้อแบบ แบบใหญ่ๆไว้อะจะซื้อแบบใหญ่ๆซื้อตุนไงคือว่าถ้าเรามาซื้อของทีเราแบบเราจะตุนของ อืม เวลานี้ก็ 10 โมงกว่า แล้วก็ตอนช่วงบ่ายโมง บ่ายโมง 45ต้องไปโรงเรียน ประมาณ 15 นาทีไปนั่งก็แค่ แมนดังก็คือครูนั่งตรงฝั่งนี้เรานั่งฝั่งนี้แต่ลูกไม่ได้ไปด้วยแล้วก็มีแต่แม่กับครูที่คุยกัน ก็จะ พูดถึงเรื่องการเรียนของลูกว่า ลูกอะเรียนเป็นยังไงบ้างเทอมที่ผ่านมา เขากับเพื่อนเป็นยังไงบ้างการกีฬาเป็นยังไงบ้างการสื่อสารเป็นยังไงบ้าง ครูเขาก็จะคุยมาเราก็แค่รับฟังครูว่า แล้วก็ถ้าเราสงสัยอะไรครูเราก็ถามอย่างเงี้ยแต่บ้านเราไม่รู้มีหรือเปล่านะคือว่า ไปฟังผลการเรียนของลูกไปฟังแบบว่าลูก การเรียนการอะไรของลูกอะไปฟังแบบว่าเทอมเราจะปิดเทอมนี้แล้วนะแล้วเทอมที่ผ่านมาลูกเราเป็นยังไงบ้างเข้ากับเพื่อนได้ไหม เขาเป็นเด็กที่อารมณ์ดีไหมการสื่อสารโอเคไหมเขาตั้งใจเรียนไหมเขาฟังครูไหมอย่างเงี้ยครูเขาก็จะไปพูดให้เราแบบว่าแล้วเราต้องแก้ไขอะไรพ่อแม่ ต้องมาปรับปรุงอะไรกับตัวลูกครูเขาก็จะมีคำแนะนำออกมา ญี่ปุ่นเขาก็จะโอเคในจุดนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะคะเดี๋ยวเคลื่อนรถก่อน ต้องเข้าไปที่ดงกิ แต่ว่า ตรงนั้นน่ะคลื่นจะดีไหมนะคะ เราเลื่อนรถก่อนค่ะ เดี๋ยวใกล้จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่แบบแวะมาทักทาย แวะมาเยี่ยมเยียนทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ไลฟ์คุยกับเพื่อนๆไลฟ์คลายเครียด บางทีแบบเราทำงานเครียดๆอะเราก็อยากหาเพื่อนคุยเนาะอยากหาเพื่อนคุย อยากหาเพื่อนเม้าท์มอย เดี๋ยวจะลงไปข้างเดี๋ยวจะลงไปชั้นใต้ดินนะคะ ไม่รู้ว่าคลื่นจะดีไหมนะ ถ้าคลื่นไม่ดีก็อาจจะคลื่นอาจจะตัดไปเลยอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอเข้าอันนี้แป๊บนึง อากาศร้อนมาก อืม จะอันนั้นหน่อย <chuckles> จะถอยยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของ เดี๋ยวลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแบบที่เข้ามาส่งกำลังใจค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย